บิ๊วทำให้มา
ป๊าโตแล้วไม่ใช่เด็กนะไม่เอา
ป๊าไม่ใช่เด็ก
ป๊าเป็นเด็กตรงไหนอ่ะ
ป๊ามักจะคิดว่ายังทำอะไรได้เหมือนเดิม ร่างกายป๊าที่เคยแข็งแรงก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ก็ยากที่จะยอมรับความจริง แอบดื้อบ้าง ตอนนี้บิ๊วต้องดูแลป๊าแทบไม่ต่างจากดูแลเด็กๆเลยค่ะ ว่าแล้วก็ต้องพาป๊าไปถามน้องคุณแม่มาตาดูหน่อยแหละว่าดูแลน้องมาตายังไงคะ
น้องมาตา
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ อูดีใจจังเลยได้เจอก
สวัสดีสวัสัดี
นค่ะ
คุณแม่ดูแลน้องยังไงอะคะน้องถึงน่ารักขนาดนี้
โอ้โห แล้วก็ต้องดูแลทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ก็ต้องห่วงเรื่องหกล้ม หยิบของมีคม ข้ามถนน
คุณแม่เป็นห่วงนะ
ค่ะเป็นห่วงใช่ไหมคะมีสองคนค่ะ
รู้ไหมใช่ไหมคะ
มีคนเล็ก
อยากมี3คนไหมคะ
อยากค่ะ
หาไหม
ดื้อไหมคะ ดื้อค่ะ
แล้ววัยเนี้ยดื้อไหม
นี่ดื้อแบบคนแก่
ในวันที่บิ๊วต้องดูแลป๊าที่มีคนเดียวในโลกให้มีความสุข เพราะชีวิตทุกวัยมันเจ็บป่วยได้ ไม่ว่าวัยไหน ค่าใช้จ่ายในการรักษาแต่ละครั้งเจ็บปวดมาก เคล็ดลับในการเก็บเงินของบิ๊วล่ะคะ ก็คือการซื้อประกันสุขภาพไว้แหละ นี่เลย Elite Health Plus ที่ดูแลให้ทั้งเจ็บป่วยหนักต้องแอดมิดหรือผู้ป่วยนอกก็คุ้มครองเช่นกัน วงเงินที่ให้ 20 ล้าน เวอร์วังมาก หรือจะเลือกให้สูงสุดก็ 100 ล้านบาทได้เลย แล้วอย่างป๊าที่อายุ 78 ก็สมัครได้นะ การรักษาด้วยเทคโนโลยีใหม่ก็เข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นวินิจฉัยโรคแบบ CT สแกน MRI หรือ PET ก็คุ้มครองเช่นกันค่ะ plan หรือกิจกรรมต่างๆที่วางไว้ทำร่วมกับป๊าไม่มีปัญหาแน่ และถ้าเป็นลูกค้าก็มีสิทธิ์ให้อีกสำหรับสมาชิกเมืองไทยสมายคลับ เพราะชีวิตทุกวัยมันเจ็บป่วยได้ และมั่นใจให้เมืองไทยประกันชีวิตช่วยดูแลเรื่องสุขภาพ